พี่โอยังมุ่งมั่นกับการหาข้าวโพดอยู่ เจอแล้วโอเค เจอข้าวโพดแล้วหนึ่ง อันนี้อะไรวะเนี่ย คืออะไรอ่ะไขควง ไขควงไปทำอะไรวะเนี่ย ในที่สุดเราก็เจอไขควงแล้ว ว่าแต่ไขควงเอาไปทำอะไรก่อน เดินแล้วมึนตึบมากตอนนี้ ไขควงเหรอ เดี๋ยวนะขึ้นข้างบนมันใช้ไขควงป่าวะ มันมีที่ให้ใช้หรือเปล่า อันนี้ต้องใช้แผ่นไม้สินะ โอเคไม่เป็นไรลุยไป ใช้ไขควงใช้ไขควงตรงไหนวะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้กุญแจสีแดงไอเนี้ยเก็บไม่ได้ทันทีเนี่ย อ๋อเก็บได้แล้วเว้ยเฮ้ย ไขควงอยู่ตรงไหนจ๊ะตัวเอง ขึ้นมาชั้นสอง ดู อันนี้อะไรไม่มีอะไรปะเถอะ ลวงวึบ เบรอ ไขควงเอาไปไขตรงไหนก่อน นี่ไม่ใช่จะใช่นะ อันนั้นใช่ป่าวะ อันนั้นก็ต้องถางหญ้า เดี๋ยวหมุนทางนี้ปึ๊บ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  ทางนี้หรือเปล่านะ เอ๊อยู่ไหนอะ สวัสดีครับผมมีไขควงครับแต่ผมไม่รู้วิธีใช้ครับ ไม่รู้เอาไปใช้ที่ไหนครับ ตรงนี้เปล่าวะนี่เปล่า ต้องมีอะไรนี่ไงไขควงปะโถเรียบร้อย หวัดดีตัวเอง เอามาทำอะไรอ่ะ เฮ้ย แวบอุ้ย ตกใจหมด ว้าวอะไรวะเนี่ย มีทางลัดเข้าไปตรงนี้เหรอโอ้ตกใจหมดเลย โอ้โห โหดมาก สวัสดีฮะ ตรงนี้เป็นทางลับนี่เองเจอทางลับจนได้ โอ้โห ไปกันยังไงวะเนี่ย ฟืบ บรา เจอแล้วข้าวโพดแล้วค้อนด้วย ข้าวโพดก็มี ได้ค้อนละแต่นี่ต้องใช้ขวานปะโถ มีค้อนแต่ให้ใช้ขวาน นี่อะไรเนี่ย มันแวบมาเหรอ แวบมาอีกทีเหรอ โอเค น่าจะที่เดิม แล้วเราต้องไปไงอะออกนี่ ค้อนเอาไปทำอะไรวะ เดี๋ยว เอาค้อนไปทุบอะไรอะทุกคน สวัสดีครับ ตอนนี้มีข้าวโพดอยู่ เฮ้ยอะไรอะ Prepare yourself เตรียมตัว ระวังตัวให้ดี ทำไมต้องระวัง เรามันเก่งอยู่แล้ว อ้าวเฮ้ยมาตรงนี้ทำไมอ่ะ นี่ไงขอนโอเค เจอละ นี่ไงแล้วได้อะไร นี่ได้เคียว ทรายโหได้ทราย ไขปริศนาไปเรื่อยๆฮะ แมปนี้ กดทรายไปก่อน นี่ฉันไม่เคียวนะจะบอกให้ตัวเอง มันน่าจะเอาไปใช้แถวๆนู้น พี่โอจำได้ว่ามันจะอยู่โซนๆนู้นนะ ที่เราต้อง ไปตัดหญ้า ตัดข้าวโพดนั่นไงแถวๆนั้นเปล่าวะ ตรงนี้ข้าวโพดมันรกเหลือเกิน อยู่ไหนวะเนี้ย ว้า หาไม่ค่อยเจอแต่ตอนนี้เรามีข้าวโพดอยู่7อันนั่นไง เจอละ ทางที่เราต้องใช้ เจ้านี่นี่เนี่ยฟึบโอ้โหมันใช้ให้ auto เลยฮะ automatic มีอะไรอะตรงนี้โอ้มีทางที่เข้าว่ะ ตัวนี้ก็หายไปด้วยโอเค ในนี้เดี๋ยวเข้าไปปุ๊บมีอะไรวะปุ๊บ โอ้ โอ้ยอะไรวะเนี่ย ฮึบ ฮึบ ฮึบโอ้ยเกือบโอ้โหเกือบไปละ ฮึบโอ้โห ฮึบนี่แน่เฮ้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ย ได้รับเหรียญตาละ ฮึบปึ๋งโอ้ยเกือบ ไปแล้วเนี่ย ฮึบแน่ ฮึบ ฮึบ ฮึบนี่แน่ โอ้โห ทางประหลาด ฮึบนี่ปึ๊บโอ้โห อย่างวะเนี่ย ฮึบ โอ้ ตรงนี้ยากนิดนึงนะ ฮึบโอ้โห โอเคมีอะไรอะตรงเนี้ยอะ เจออะไรด้วยกุญแจสีแดงโอ้โหมาซ่อนตรงนี้ พอคุณ8ละ โอ้โหเคลียร์ไปเรื่อยๆเลยตอนนี้ กุญแจสีแดงกุญแจสีแดงนี่ไง ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่มันประตูสีแดง เดี๋ยวต้องหากุญแจสีแดงก่อน แต่จริงๆเนี่ยเรายังไม่เจอเลยนะ เรายังไม่เจออันนี้กุญแจสีแดงเจอละ เรายังไม่เจอผีข้าวโพดเลยนะครับทุกคน แปลกๆแฮะ โละ โอ้โหมีทางสว่างอีกแล้ว เดี๋ยวก่อนเก็บเหรียญได้ไหมเนี่ยเก็บเหรียญเฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ ต้องใช้ลูกบอลอ๋อนั่นอันนั้นอยู่นั่น โอเคบรึบเอาอีกแล้ว งานเข้าอีกแล้ว ไม่หนุกเลยแมปอย่างนี้ เอาละ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอ้ยเกือบ เดินบนข้าวโพด มันจะเป็นแบบออบบี้ก็ไม่ใช่ โอ้โหข้าวโพดหมุนด้วย ฮึบ ฮึบ ฮึบมา ปุ๊บปุ๊บโอ๊ยตก โอ้ยบ้าบอดีนะตกไม่ตาย เฮ้ย ยากอยู่ยากอยู่ ปึ๊บโอเค ปึ๊บโอเค ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โห เล่นเอาแบบมือไม้ชาเฮ้ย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 ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอ้โห ถือว่า ร้ายกาจใช้ได้ เป็นแบบโอ้โหวิ่งติดกำแพงก่อนตอนนี้ ไม่ไว้ใจเลยให้ตายเหอะ ให้ตายเหอะโรบินเดี๋ยว วิ่งติดกำแพงก่อนปึ๊บโอ้โหโคตรโหดโอ้ยเจอแล้ว อ้าวเจอขวานว่ะ95ละ อ่ะได้ขวานละขวานเอาไปทำไหนต่อวะเนี่ย เดี๋ยวนะเหมือนคุ้นๆว่า พี่โอจำได้มันมีขวาน เราไปเก็บอะไรวะ เดี๋ยวก่อน ลืมมาเนี่ย แต่ไม่เป็นไรไปเรื่อยก่อน ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ดีเองตัวเองเอาไปไหนวะเนี่ยบ้าบอผิดทาง ขวานเอาไปตรงไหนเนี่ย เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวพี่โอตัดจบคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไป ก็ถือว่าเป็นแมปที่ท้าทายใช้ได้ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Subscribe พี่โอด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปก่อนละสวัสดีครับ